ขอถามเรื่องงานวันนี้เลยค่ะมาร่วมงานเป็นไงบ้าง
โอ้มีความสุขมากครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรา ชอบแล้วก็ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังยังวนเวียนแล้วก็อยู่ในในในความชอบตรงนี้อยู่ก็คือมวยไทยนะครับแต่เด็กเนี่ยเรามีความสัมสัมพันธ์ตรงนี้ในฐานะของคนดูนะครับความชื่นชอบแล้วก็เริ่มเข้ามาเรียนนะฮะในช่วงสมัยเรียนก็เคยเรียนมวยโบราณด้วยนะครับเป็นมวยชายาแล้วก็มาถึงปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับมวยของไทยไฟท์อยู่นะครับก็ชื่นชอบมากสนุกสนานทุกครั้งพอมางานในครั้งนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ตรงกับเรามากเลยตรงกับเรามากเลยแล้วก็ดีใจมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ทางทททครับแล้วก็คนที่ชื่นชอบรวมถึงครูปรมาจารย์ทุกท่านที่รวมพลังกันมาเพื่อจะเผยแพร่ให้กับคนไทยได้รู้มากขึ้นและชาวต่างชาติได้รู้มากขึ้นเช่นเดียวกันครับ
ที่เรามีความภาคภูมิใจขนาดไหนคะที่ได้มีโอกาสได้เรียนอ่ามวยชายาเองแล้วก็ทางการท่องเที่ยวเองก็สนับสนุนเรื่องนี้
ครับดีใจครับคือ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอะไรพอพอความเป็นตัวเราอะครับ เราดำเนินชีวิต โดยความตั้งใจนะฮะในการทำสิ่งต่างๆอย่างอย่างเงี้ยเราก็รักมวยไทยมาโดยตลอดแล้วพอมีบุคคลอื่นๆได้เห็นว่าเราชอบตรงนี้แล้วก็ชวนเรามาร่วมงานด้วยความชอบเดียวกันมันยิ่งมีความสุขมากครับพี่เออยังยิ่งมีความสุขมากแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเผยแพร่ในสิ่งที่เราสามารถทำได้ครับผมสำหรับมวยไทย
อย่างวันงานพี่เดี่ยวจะไปร่วมงานด้วย
วันงานเนี่ยเดี๋ยวต้องขอขอเช็คดูดีเพราะว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่มีหลายช่วงก็วันนี้กำลังคุยกับทางพี่พี่ผู้ใหญ่อยู่จริงๆขอเข้าไปแหละ <laughs> ขอท่านมาไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ายากจริงๆนะครับที่เราจะไปในที่ที่เดียวแล้วเจอ ปรมาจารย์นะซึ่งเป็นครูครบทุกสายเลยใช่ยากมากๆนะฮะก็มีจะมีโอกาสผมขออนุญาตเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก่อนนะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาเถอะครับสนุกสนานแน่นอนแล้วก็ได้ความรู้ได้รู้ถึงวิถีชีวิตจริงๆนะครับและในงานมีสิ่งต่างๆที่ entertain มากมายอาหารเครื่องดื่มนะครับคอนเสิร์ตได้มาเจอคนที่รักในสิ่งสิ่งเดียวกันด้วยครับผม
งานมีวันไหนอะไรเงี้ยเชิญชวน
ครับงานเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเนี่ยปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับยาวสามเดือนเลยมิถุนากรกฎาคมสิงหานะครับก็ไปถึงสี่จังหวัดด้วยกันนะครับมีโคราชลพบุรีอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็มีที่สุราษฎร์นะฮะ การไปในครั้งนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้ได้เผื่อเวลาเผื่อเวลาคือเราจะได้ซึมซับอย่างเต็มที่นะครับถ้าคนอยู่ในประเทศนะจริงๆอ่ะผมว่าไปเนี่ยอย่างน้อยต้องมีแบบ สามวันสองคืนนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้ซึมซับทุกอย่างอย่างเต็มที่ด้วยแล้วก็เพื่อเป็นการท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็อุดหนุนพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นจังหวัดใกล้เคียงกันแบบนี้เศรษฐกิจก็จะหมุนวนไปแล้วก็พอเราเราเริ่มแล้วคนในประเทศเริ่มแล้วเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะคึกคักด้วยนะครับคึกคักซึ่งทางทางหลายๆประเทศที่ผมได้ได้มีโอกาสได้ได้รู้นะครับแล้วก็ได้ไปทำรายการที่ต่างประเทศมาเนี่ย หลายประเทศชื่นชอบเรามากโดยเฉพาะทางโซนยุโรปนะฮะโซนตะวันออกกลางแบบนี้แล้วเขาก็มีนักกีฬาที่เก่งๆนะครับผมว่าทั่วโลกเดี๋ยวพร้อมที่จะมาอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราเราเริ่มนะฮะแล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยมั่นใจครับผม
ค่ะ ขออนุญาตอัปเดตงานนิดนึง
ได้ครับ
ผลงานตอนนี้ละครละครมีอะไรอยู่
ตอนนี้ละครถ่ายเสร็จแล้วสามเรื่องครับน่าจะได้ออนในปีนี้สองเรื่องครับฝากติดตามด้วยน่าจะเป็นครึ่งปีหลังไปเลยครับ
ครึ่งปีหลังเลยมีเรื่องอะไรบ้าง
ใช่ เรื่องที่ถ่ายมีเรื่องทาตรีครับแล้วก็มีเรื่องอุบัติรักเกาะสวรรค์นะครับแล้วก็พยัคฆ์ร้ายซ่อนลายนะครับก็จะมีเป็น บู๊นะครับก็จะเป็นคนดีหนึ่งเรื่อง <laughs> ขอโทษด้วยหลายใช่หลายคนอาจจะอยากอยากทราบว่าเล่นเป็นแนวไหนบ้างคนดีหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็เป็นร้าย
นานๆจะได้เห็น
comedy แล้วก็เป็นร้ายดราม่าก็จะได้เห็นที่แตกต่างกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช่หลายหลากหลายแล้วก็ปีนี้รับเพิ่มอีกสามเรื่องครับก็น่าจะได้ชมกันต่อในปีหน้า
ได้เห็นหลากหลาย ก็คือเห็นหน้ากันยาว
เห็นหน้ากันยาวๆเขาก็ถ่ายละครกันหนักๆ
แล้วรับบทเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างนี้มันเราไอ้นี่ได้ไหมเรา
มีเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีมีเหมือนกันนะครับเคยแบบว่าติดกลับไปที่บ้านอ่ะเพราะบางทีขึ้นอยู่กับแต่ละวันด้วยถ้าทั้งวันนั้นเนี่ยทั้งวันเป็นเป็นดราม่าหมดเป็นบู๊หมดเนี่ยก็จะมี
เออ
ติดอารมณ์ค้างกลับไปนิดหน่อยซึ่งซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะไปปฏิบัติต่อคนอื่นยังไงนะพี่แต่ว่าอารมณ์ค้างกลับไปมันทำให้เราแบบ ฉุนเฉียวอยู่เออปวดหัว ตึงๆบางทีกลับไปมือสั่น ก็ยังก็มีเพราะบางครั้งเราบู๊ทั้งวันแล้วเป็นบู๊แบบดราม่าด้วยอะไรแบบนี้ฮะก็มีบ้างก็ต้องพยายามผ่อนคลายเพราะว่าเริ่มอีกวันหนึ่งก็เป็นอีกเรื่องนึงแล้ว <laughs> ถ่ายถ่ายอีกเรื่องนึงต่อใช้ก็ต้องคลายมากขึ้นแล้วก็สำคัญคือออกกำลังกายแหละครับใช่ออกกำลังกายพักผ่อนทานเยอะๆครับช่วยได้
ๆก็ต้องต้อง นี้แบ่งเวลาละครรับทีสามสี่เรื่องและไหนจังธุรกิจอีก
ครับ ครับผมอ๋อธุรกิจเป็นร้านเดี่ยวขนมปังขอบคุณมากที่ถามนะครับพี่ <laughs> ขอบคุณที่ที่ให้สัมภาษณ์ตรงนี้ด้วยก็ มันเป็นสิ่งที่เรารักหมดเลยครับพอเป็นสิ่งที่เรารักปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะจัดการได้ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแต่พักตื่นขึ้นมาก็หายอะไรแบบนี้อย่างละครเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารักแน่นอนเพราะว่าทำมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมงานแล้วก็มีความสุขมากขึ้นอีกที่คุณผู้ชมให้การตอบรับกลับมาว่าว่าชอบผลงานเราส่วนส่วนร้านขนมปังแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบแล้วก็ได้มีโอกาสลองทำมาปกติทำทานเองอะไรเงี้ยแต่พอจะมาเปิดร้านปุ๊บก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมจนกระทั่งสามารถเหมือนเหมือนเล่นละครเรื่องแรกเลยครับ พอทำมาปุ๊บได้สิ่งเราต้องการปุ๊บ ลุ้นว่าจะมีคนมาซื้อไหม <laughs> พอมีคนมาซื้อก็ลุ้นอีกว่าเขาจะชอบไหมมีกลับมาสั่งอีกหรือเปล่าเพราะว่าจะมีอยู่เมนูหนึ่งครับเป็น โชกุปัง อันนี้เมนูนี้ผมทำเอง
อ่า
เป็นที่ผมทำเองคนเดียวของร้านเพราะในร้านเนี่ยเราจะแบ่งหน้าที่กันครับเรามีสูตรเรามาปุ๊บเราก็สอนน้องๆนะตามสูตรเราให้ให้น้องๆทำเมนูนี้เมนูนี้เมนูนี้นะมี
ก็จะแบ่งหน้าที่กัน
partner เราแล้วก็มีส่วนผมที่ทำเองด้วยเราก็ลุ้นหลายๆหลายๆรูปแบบว่าลูกค้าชอบไหมยังไงปรับเรื่อยๆมันก็ มันมันเหนื่อยไหมมันไม่ได้เรียกว่าเหนื่อยครับมันมีความสุขมากกว่าลูกค้าชอบแบบนี้เราหามาเติมลูกค้าคอมเมนต์มาให้เราปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ได้คุยกับลูกค้าด้วยแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เรียกว่ามีมีสถานที่ที่พบปะผู้คนอะไรเงี้ยจะได้ไม่อยู่บ้านเบื่อๆครับก็พูดคุยกับลูกค้าคุณพ่อคุณแม่เข้ามาช่วยน้องสาวด้วยนะครับตรงนี้ก็มีความสุขครับก็พยายามพัฒนาอยู่เพราะว่าเพิ่งจะสามเดือนขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะครับผ่านทางนี้เลย
จริงๆธุรกิจนี้คิดมานานแค่ไหนคะกว่าจะมาเปิดร้าน
ธุรกิจนี้น่าจะประมาณจริงๆตั้งแต่เด็กๆพี่เด็กๆเราอยากเป็นความฝันแล้วว่าเราอยากมีร้านร้านหนึ่งไม่รู้ตอนแรกไม่รู้แหละว่าเป็นร้านอะไรอาจจะเป็นร้านแต่ว่าเนี่ยในในความคิดผมคือไม่ไม่ใช่ร้านที่เป็นอาหารอยากจะเป็นร้านที่ชิล
เดี่ยว
เครื่องดื่มขนมอะไรแบบนี้ฮะเพื่อที่จะเป็นจุดส่วนรวมของ ของเพื่อนฝูงนะครับ สมัยนั้นนะตอนนั้นเรียนปีหนึ่งฮะ ใช่ก็คิดคิดกับเพื่อนคิดถึงแบบตอนตอนตอนแบบจะ retire อะไรเออคิดถึงตอนอายุเยอะแบบเฉยเลยตอนนั้นนะว่าเอออีกหน่อยเราต้องมีจุดที่มารวมกันนะหรือว่าจุดรวมของคนที่เรารักอะไรเงี้ยฮะแต่พอเข้าวงการปุ๊บแบบมันก็เหมือนต่อยอดว่าเออ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่างเงี้ย ถ้ามีสถานที่หนึ่งที่ให้พวกเขารู้ว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้แน่นอนก็จะได้มาเจอกันได้นอกเหนือจากงานที่เราทำอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีนานมากแล้วครับแล้วก็มาพร้อมเมื่อประมาณ สองสาม ปีหลัง ชัดเจนว่าจะเป็นแนวไหน เราชอบอะไรและน่าจะทำได้ดีครับแล้วก็เกิดขึ้นมาได้ประมาณสามเดือนแล้วครับ
แล้วตอนนี้ feedback เป็นไงบ้าง
feedback ตอนนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับหลายๆท่านเลยที่ที่มาสัมภาษณ์แล้วก็ช่วยกันบอกต่อนะครับก็มีลูกค้ารู้จักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับก็เป็นที่ที่น่าพอใจในสามเดือนแรกแต่ก็ยังต้องพัฒนาเพิ่มเติมกันต่อเนื่องครับ
คิดว่าจะมีขยายสาขามาในเมืองบ้างไหมคะ
โอ้ยอาจารย์ขาขอบคุณมากครับ
เพราะมันไกลเหลือเกิน
รอไกลใช่ไหมไม่เป็นไรครับสำหรับสำหรับท่านใดที่ที่ไกลเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาเลยขอเพียงแต่ว่าจังหวะไหนหรือว่าไหนก็แล้วแต่ที่จะต้องขับลงใต้อาจจะไปเที่ยวทางใต้แวะ ซอยวัดพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครนะครับร้านเดี่ยวขนมปังสักเล็กน้อยซื้อขนมลง ไปทานกันระหว่างขับรถแบบนี้เราก็ดีใจแล้วนะครับแต่ถ้าวันไหนมีมีเวลาเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ได้ไกลมากนะถ้าจากในเมืองจริงเข้ามาก็สี่สิบห้านาทีรถติดหน่อยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงแบบนี้ฮะแต่ท่านใดสะดวกก็เชิญนะจ๊ะแต่ถ้าถามว่าเข้ากรุงเทพไปยังครับเพราะว่าเรายังใหม่อันนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเลยครับอันนี้ก็กะทำตรงนี้ให้ให้สาขานี้ให้แข็งแรงมากๆอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม
ก็คือแต่ว่ามีแผนไหม
มีแผนยังครับเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่
ตอนช่วงนี้ก่อนเอาสาขานี้ก่อน
เดลิเวอรี่ก็ไม่มีอะไรไม่
อ๋อ delivery มี delivery มีครับมีลง delivery ตามตามเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ตามขนส่งต่างๆที่เราสามารถทำได้ใช่แต่ว่า เราตอบโจทย์แผนที่เราเขาเรียกอะไรความฝันเราในวัยเด็กก่อนว่าจะมีจุดจุดหนึ่งก่อนที่เป็นที่รวมของคนที่เรารักอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นธุรกิจเพื่อความมั่นคงของตัวเองด้วย
ด้วยด้วยด้วยผมว่าน่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งเพราะว่าอย่างที่บอกครับพอพอเรารักปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถทำได้ยาวๆนะครับแน่นอนว่าละครด้วยเพราะว่าละครเนี่ยผมก็วางไว้เหมือนกันชอบคิดอะไรแบบอนาคตวางไว้จนกระทั่งแบบ จะได้เป็นพ่อจะได้เป็นคุณปู่ได้เลยอะไรเงี้ย <laughs> ครับแล้วก็อาจจะเป็นทำขนมปังไปด้วยเล่นละครไปด้วยทำพิธีกรด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวขนมปังนี่จะมีไอเดียอะไรใหม่ๆออกมาบ้างไหมไหนเมื่อเราก็ healthy เนาะมาใส่ healthy แล้วมาขนมปังมันก็
ครับครับ
ดูเราเรามีไอเดียที่จะคิดทำอะไรออกมาไหม
ใช่ใช่คือ คือจริงๆอะผมผมมีไอเดียมุมมุมหนึ่งของไม่ใช่มุมเขาเรียกว่าอะไรเป็นมุมหนึ่งของร้านที่จะทำเป็น healthy แต่ว่าตอนนี้เราต้องตอบตอบโจทย์ลูกค้า โดยรวมก่อน ทีเนี้ยก็จะมีจะมีลูกค้าหลากหลายท่านเริ่มมาถามแล้วว่ามีแนวนี้บ้างไหมมีโฮลวีตบ้างไหมมีนมอะไรที่เป็นแบบ นมอัลมอนด์เพราะหลากหลายท่านอาจจะแพ้นมอะไรต่างๆแบบเนี้ยซึ่งเราก็เก็บเป็นไว้เป็นข้อมูล ซึ่งอนาคตผมว่าจะทำแล้วก็มีแน่ๆนะครับแต่ส่วนผสมของผมเนี่ยเราเราเน้นที่มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายครับซึ่งจริงๆแล้วคำว่าขนมบางอย่างนะครับพี่ เราเราตีโจทย์ว่า ถ้าเป็นขนมเนี่ยมันจะต้องรสชาติประมาณไหนอะไรเงี้ยเราอย่าไปบิดรสชาติเขาเยอะมาก แต่ถ้าจะทำเนี่ยผมก็จะทำแยกเป็นอีกโซนหนึ่งเลยสำหรับลูกค้าเฉพาะกลุ่มครับก็มีแผนไว้ครับ
ไม่ถามเรื่องความรักอะ
อะไรแต่พี่อะไรแต่พี่
โอเค ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก